กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการเลยค่ะพี่น้องค่ะเมื่อพระเอกวีนฤบดินทร์ได้ประกาศนะคะยุติบทบาทการเป็นพระเอกหมอลำใจเกินร้อย กลางฤดูกาลค่ะ งานนี้ก็เฮ็ดให้คนแบบว่าตกอกตกใจเลยทีเดียวค่ะ FC แฟนคลับนะคะก็ตกใจกันเลยทีเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพระเอกวีนฤบดินทร์ถึงยุติบทบาทการเป็นพระเอกหมอลำใจเกินร้อยกลางฤดูกาลค่ะซึ่งเมื่อ2วันที่แล้วเนาะพระเอกวีนฤบดินทร์ค่ะก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะวีนฤบดินทร์หมอลำใจเกินร้อยเนาะบอกว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับหัวหน้าที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่ได้ฉายาว่าพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยจนเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยที่มีชื่อเสียงเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ผมวีนฤบดินทร์ผมขอกราบขอบพระคุณหัวหน้าบอยแม่แตนยายสวยแม่รัฐที่เมตตาและให้โอกาสได้แสดงความสามารถเพื่อทำมาหากิน จนทำให้ชีวิตผมดีขึ้นกว่าเดิมมากขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในวงที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนวีให้ยืนบนเวทีได้อย่างสง่างาม ขอบคุณกัลยาณมิตรพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ที่ดูแลกันมาช่วยเหลือแบ่งปัน ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆแฟนคลับแฟนเพลงที่อุ้มชูสนับสนุนให้กำลังใจผมด้วยดีตลอดมา วันนี้ผมกราบลาแฟนๆเพื่อพักผ่อนเนื่องด้วยสุขภาพไม่เอื้ออำนวยเพราะทำงานเหนื่อยสะสมมาเป็นเวลานาน จนทำให้สู้ต่อไปไม่ไหวจริงๆแฟนๆคงจะเข้าใจขอโทษที่ไปต่อจนจบฤดูกาลไม่ไหว แต่ระยะเวลาในการทำงานของผมไม่เคยขาดลานอกจากป่วยจริงๆตั้งใจเต็มที่กับงานมากขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงคิดถึงวีก็สามารถติดตามได้ในอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตวีได้ ส่วนชีวิตในวงการหมอลำขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนมีโอกาสค่อยพบกันนะครับคิดถึงกันบ้างเด้อ ความทรงจำมันเยอะมากบรรยายยังไงก็ไม่หมดขอบคุณทุกคนยังไงก็ไม่ครบเอาเป็นว่าขอเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็นความทรงจำดีๆของทุกคนนะครับ ผมก็จะเก็บแต่สิ่งดีๆไว้ในใจตลอดไปครับนี่พี่น้องขาฟังแล้วก็ใจหายอยู่เบาๆว่าเอ๊ะพระเอกวีนฤบดินทร์ก็ฝากผลงานเยอะแยะมากมายบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งโดยเฉพาะผลงานล่าสุดค่ะพี่น้องขาผลงานล่าสุดที่เปิดตัวหลวงพ่อพระใสโดยพระเอกวีนฤบดินทร์นะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดโชว์นี้ก็ทำให้ทุกคนตราตรึงสุดๆกับโชว์นี้เช่นกันนะคะที่ยาย่าได้ไปดูเองเนาะก็คือชื่นชอบมากเลยพระเอกวีนฤบดินทร์เก่งมากจริงๆค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์แบบว่าให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนางเอกแนนวัญญพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะได้ออกมาบอกว่า ฮักคำเดียวที่ข่อยกับเหลิมมีให้เจ้าล้านความรู้สึกให้บรรยายยังไงก็ไม่หมด เดินทางปลอดภัยโชคดีบนเส้นทางที่เจ้าเลือกเด้อพี่ว่าอย่างนั้นค่ะ อาเหลิมชัยใจเกินร้อยก็ได้มาบอกว่าฮักและห่วงเสมอเด้ออายนี่ค่ะหลายๆคนค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะยาย่าจะ ขออ่านคอมเมนต์นะคะ รักพี่นะเป็นกำลังใจลูกวีหายไวๆนะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นเขาเรียกว่า หมอลำกับการพักผ่อนการเดินทางมันเป็นของคู่กัน เพราะว่าถ้าเกิดสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่เพียงพอหรือว่าพักผ่อนน้อยสิพี่น้องคะหมอลำเดินทางตลอดยิ่งโดยเฉพาะหมอลำใจเกินร้อย คิวงานข้ามไปทะลุจนถึงฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปอีก หมอลำเอาเวลาที่จะพักผ่อนก็คือน้อยยิ่งใครที่ขับรถเอง ไปงานเองพี่น้องขับรถเองไปนั่นไปนี่ระยะทางหลายร้อยกิโลก็ค่อนข้างอันตรายที่จะต้องเสี่ยงกับการง่วงนอนบ้างละเหนื่อยล้ำมาบ้างละ อ่อนล้าอ่อนเพลียจากการ ทำงานมาบ้างล่ะ มันส่งผลหลายๆสิ่งหลายอย่างพี่น้องขาพักผ่อนน้อยทำให้เสียง มีเสียงหายพักผ่อนไม่เพียงพอนี่ยายาทำงานอยู่กับเสียงเช่นกันแบบนี้ มาเว่าข่าวว่าสุพีสุนองฟัง อาการเจ็บป่วยมันก็จะต้องมีพี่น้องขาเพราะพักผ่อนหน่อย มาเว่าออกไปมีการใช้เสียงเกิดขึ้น มันก็เฮ็ดให้เมื่อยสะสม คิดว่าพระเอกวีนวดินทร์ก็น่าจะเป็นเช่นกันค่ะ แต่ว่าล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะล่าสุด พระเอกวีนฤบดินทร์หมอลำใจเกินร้อยก็ได้มาบอกว่ามาโพสต์บอกว่า วีขอฝากเพจใหม่ให้ติดตามกันนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในอีกรูปแบบครับ เป็นเพจแบบว่าบ้านสวนนฤบดินทร์ค่ะสวนผักโฮมสเตย์ซึ่งหนุ่มวีนฤบดินทร์ก็คือได้ลงรูปไว้ด้วยแล้วก็ฝากเพจใหม่ด้วย อย่างไรก็ตามแฟนคลับแฟนเพลงของพระเอกวีนฤบดินทร์ก็ไปติดตาม เขาเรียกว่า เพจใหม่ของพระเอกวีนฤบดินทร์ได้ในรูปแบบการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง แล้วก็หวังใจว่าเนาะเราจะเห็นผลงานของพระเอกวีนฤบดินทร์ในอีกรูปแบบใหม่ แล้วก็แบบ หวังใจว่าจะต้องเห็นเขากลับมาในวงการหมอลำอีก ถ้าเขาพร้อมแล้วที่จะมาสู้ต่อกับ ในวงการหมอลำเนาะเพราะเชื่อว่าแฟนคลับแฟนเพลงของพระเอกวีนฤบดินทร์นี่ก็เยอะแยะเช่นกันเพราะยาย่าไปดูของหมอลำใจเกินร้อย พระเอกวีนฤบดินทร์ก็คือเป็นหนึ่งในคนที่มีแฟนคลับเยอะค่อนข้าง เยอะพอสมควร ฉากไหนที่พระเอกวีนฤบดินทร์ออกมาก็คือมาลัยเต็มคอค่ะ เช่นกันเลยสำหรับพระเอกวีนฤบดินทร์อ่ะสุดท้ายนี้เนาะพี่ยาย่าก็ขอให้พระเอกวีนฤบดินทร์นะคะ มีเขาเรียกว่า มีประสบความสำเร็จกับเส้นทางใหม่ที่เลือกนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามขอแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ เป็นกำลังใจให้พระเอกวีนฤบดินทร์แล้วก็เพจใหม่ของพระเอกวีนฤบดินทร์ด้วยนะคะ อ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลด้วยนะคะ วันนี้ยาย่าขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ